สวัสดีครับ นี่วันนี้เรามีเมล็ด cactus นะฮะ Gymnocalycium เดี๋ยวเราจะมาเพาะเพาะเมล็ดกันนะหลังจากที่ตากไว้ สองสาม วันแล้ว ส่วนอันนี้ก็เป็นกล่องรองเท้าธรรมดานะฮะ ซื้อมาก็ เป็นกล่องเก็บรองเท้าโง่ๆธรรมดาฮะเหมาะสำหรับการกับเหมาะสำหรับการเพาะเพาะ cactus เพาะเมล็ด cactus เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะทำการใส่พีทมอสไปสักครึ่งหนึ่งนะฮะ แล้วก็ ทำการโรยเมล็ดลงไปนะฮะ ครับอ่าปกติผมก็จะใช้เป็น เอส ที Super Peat Moss นะฮะ ก็ตัวนี้เหมาะสำหรับ เป็นพีทมอสที่ไม่ใช่เป็นเป็นอ่าพีทมอสตัวดำนะฮะ จะเป็นพีทมอสตัวที่แบบสีสวย ปกติถ้าพีทมอสตัวอื่นมันจะดำๆใช่ไหม ส่วนตัวนี้ก็จะไม่ไม่ดำอ่ะ มันจะเป็นแบบ เขียวๆแบบนี้นะ เดี๋ยวให้ดู มัน มันจะไม่ดำล้วนฮะ มันเหมือนจะมีอะไรบางอย่าง มีเป็นมอส ฮะ เราก็ทำการตักใส่ได้เลยนะฮะ ตักใส่นะครึ่งหนึ่งนะฮะ อันที่ มันเป็นก้อนๆแบบนี้เราก็ต้องบี้ๆนะฮะ ให้เขาเป็นละเอียดละเอียด ใส่ให้เต็มเลย โอเคฮะ ทีนี้หลังจาก ใส่ดินพีทมอสเราก็จะได้ประมาณนี้ฮะ แล้วก็รดน้ำได้เลยนะฮะ ก็อันที่เป็นก้อนๆเนี่ยเราบี้ให้มันละเอียดนะฮะ เวลาเขาโตมาเนี่ย เขาจะได้ดึง รากได้ง่ายนะ ครับผม หลังจากนั้นก็ใช้ฟอกกี้ฮะ รดน้ำลง โอเค ก็ชุ่มชุ่มพอสมควรนะฮะ ให้เมล็ดเขาได้รับความชุ่มชื้นแบบ เท่าๆกันนะฮะ ครับ โอเคฮะ เราก็ทำการโรยเมล็ดนะฮะ โรย โรยให้มันหนาก็ได้ฮะ เวลาโตมาเราก็ต้องแยกดีนะฮะ เนี่ย ตรงขอบขอบนี่ก็อย่าลืมนะฮะ หกหก โอเคฮะ ใช้ได้แล้วฮะ นี่จะให้ดูภาพ ฝั่งนี้นะฮะ โอเค วันนี้ก็ขอจบคลิปนะ การ เพาะเมล็ดยิมโนนะฮะ เพราะก็เวลานี้เสร็จแล้วก็ฝาปิดไว้แบบนี้นะ ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ก็รอแบบนี้ปิดไว้แบบนี้ แล้วก็เติมเติมน้ำเดือนเดือนละสองครั้งนะฮะ แล้วก็รออีกประมาณหก หกเจ็ดเดือนก็จะได้เป็นยิมโนออกมาแล้วฮะ